รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมเนี่ยทำรถมาประมาณสักสิบกว่าปีแล้วนะครับในส่วนของโชคดีทะเบียนเนี่ยเราเป็นเว็บตั้งมาประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีนะครับตั้งอยู่ที่ด้านหลังกรมขนส่งจตุจักรนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปนะครับการบริโภคเริ่มขยับขึ้นมาขึ้นเพราะงั้นเนี่ยในส่วนของเลขศาสตร์นะครับเลขดีเช่น สี่ สอง สอง สี่ ห้า หก หก ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า อันนี้เนี่ยเป็นเลขดีอยู่แล้วแต่ถ้าเลขดีด้วยผลรวมต้องดีด้วยครับเพราะงั้นเนี่ยผู้บริโภคเริ่มศึกษามากขึ้นเกี่ยวกับศาสตร์พวกนี้นะครับทุกเบอร์จากเรานี่เราคัดสรรมาอย่างดี ทะเบียนโชคดีโชคดีทะเบียนดูที่ ดับเบิลยู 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 chokdeetabien ดอท คอม นะครับถ้าดูเบอร์โทรสวยดูที่โชคดีเบอร์สวย ดอท คอม เราแยกไว้ชัดเจนนะครับ ซึ่งผมม่อนโชคดีทะเบียนจะเป็นคนดูแลคุณอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถนะครับโดยทีมงานของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Messenger ของเราเองนะครับพนักงานที่เราคอยรับส่งเอกสารทั้งหมดถึงบ้านท่านนะครับสโลแกนของเรากินไม่ได้แต่เท่นะครับเท่ด้วยดีด้วยผลรวมปังด้วย คือจริงๆแล้วในส่วนของโชคดีทะเบียนเนี่ยอันนี้เป็นเป็นงานเสริมของผมแต่ว่างานหลักของผมจริงๆแล้วเนี่ยหน้าฉากของผมจริงๆแล้วเนี่ยคือผมทำเกี่ยวกับรถนำเข้านะครับก็คือ โอ เอส เค Motor นะครับตั้งอยู่ที่เลียบด่วนรามอินทรานะครับของเราเป็นศูนย์ขายรถยนต์นำเข้าครบวงจรนะครับพร้อมศูนย์บริการมาตรฐานนะครับมีพนักงานไปรับส่งรถชัดเจนนะครับแล้วก็รูดการ์ดไม่มีชาร์จนะครับตรวจเช็คฟรีทุกระบบนะครับมีอะไรซื้อที่ไหนซ่อมไม่ได้มาหาที่เรารับรองหายห่วงครับติดต่อม่อนโชคดีทะเบียนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด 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 นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมรับเองคุยเองนะครับในส่วนของ ไลน์ ก็เป็น ไลน์ แอด แอสไซ โชคดีทะเบียนนะครับ มีอะไรสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องทะเบียน เรื่องรถติดขัดยังไงคิดถึงผมแล้วกันเรื่องรถนะครับ ฝากไว้ด้วยครับม่อนโชคดีทะเบียนครับผม